ขอนอบน้อมต่อองค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นบรมครูของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย เจริญสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ความงอกงาม ในศีลในธรรมของพระอริยเจ้าเหล่าพระอรหันต์ จงบังเกิดขึ้นในจิตใจสาธุชนญาติโยมทั้งหลาย เวลาต่อไปนี้ ขอน้อมนำพระธรรมคำสอนพุทธเจ้ามาปรารภเว้าสู่กันฟัง อันที่พระพุทธองค์ทรงกล่าวและเปรียบเทียบให้เฮาเข้าใจเรื่องของมนุษย์ชนของเฮาเอิ้นว่า ผู้เป็นบัณฑิตและพาลมีความคิดแตกต่างกัน เหมือนกันแต่แตกต่างกัน องค์พระศาสดาจารย์ทรงกล่าวว่า ภิกษุทั้งหลาย บัณฑิตเมื่อไปอยู่ในสถานที่ใด เมื่อคิดก็คิดเพื่อไม่เอาเปรียบคนอื่น บัณฑิตนั้นเมื่อกระทำสิ่งใด ก็กระทำเป็นไปเพื่อจะไม่เบียดเบียนตนและคนอื่น ถ้าคิดสิ่งใดก็คิดไปเพื่อประโยชน์ตนและประโยชน์ส่วนรวมคนอื่นด้วย บัณฑิตเมื่อเป็นเช่นนั้น จึงรู้จักให้ทาน เพราะกลัวว่าเขาจะยากจน บัณฑิตชนจึงขวนขวายในการให้ทาน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คนพาลนั้นเมื่อไปสู่สมาคมที่ใด อันว่าคนพาลย่อมมีความคิดเอาเปรียบคนอื่น คือเห็นส่วนตน ประโยชน์ส่วนตน ถ้าจะทำสิ่งไหน ถ้าจะทำสิ่งใด ถ้าไม่ได้ผลประโยชน์ เขาก็จะไม่ลงมือทำ คนพาลเมื่อจะพูดออกมาสิ่งไหนก็พูดเพื่อจะเอาชนะคนอื่น ไม่คำนึงถึงจิตใจของคนอื่น พูดเพื่อจะเอาชนะ การกระทำก็เรียกว่าเป็นคนเสียเปรียบบ่ได้ เฮ็ดหยังก็ย้านเสียเปรียบหมู่ เฮ็ดหยังก็สิเอาชนะคนอื่น ย้านคนอื่นได้เปรียบตน นั่นคือคนพาล เหตุผลอีกอย่างคนพาลเขากลัวว่าเขาจะยากจน เขาจึงไม่ให้ทาน มีทรัพย์สิ่งของศฤงคาร บ้านช่องห้องหอใหญ่โต มีเงินมีทอง มีของเหลือกินเหลือใช้ คนพาลก็ไม่รู้จักจะแบ่งปันให้แก่บุคคลอื่น เพราะว่าเขากลัวว่าเขาจะยากจน ถ้าจะให้คนอื่น ก็เหมือนกับว่าเอาของไปให้คนอื่น มันไร้ค่าไร้ประโยชน์ไม่เกิดประโยชน์ เขามาเห็นคุณมาเห็นประโยชน์มาเห็นความดีที่จะบังเกิดในใจของเขา คนพาลจึงไม่ชอบให้ทาน ไม่ชอบสงเคราะห์คนอื่น และไม่ชอบเอื้อเฟื้อคนอื่น และคนพาลนั้นแน่นอนว่าไม่ให้โอกาสคนอื่น ก็จะมองเห็นตนเองมีความดีความเลิศความประเสริฐมีความสามารถกว่าคนอื่น ฉะนั้นคนพาลจึงเสมือนเป็นคนแล้งน้ำใจ และเป็นคนใจแคบ มันบอกภาษาเฮาว่าใจแคบ เฮ็ดอีหยังก็คิดเสียวย่านแต่เสียเปรียบคนอื่น เวลากระทำเวลาเฮ็ดหยังก็ต้องหวังผลประโยชน์ เมื่อเวลาการเสียสละให้ทานคนพาลนั้นก็ย่อมคิดว่าถ้าเราทำสิ่งนี้ลงไปเราจะได้สักเท่าไหร่ ถ้าทำประโยชน์ส่วนรวม คนพาลก็จะคิดว่าถ้าเฮาเฮ็ดได้ไปแล้วเฮาสิได้หลายปานใดเสีย เฮาเฮ็ดส่ำนี้คนอื่นต้องเฮ็ดหลายกว่าเฮา เฮาเฮ็ดส่ำนี้เห็นคุณดีความเจ้าของหลายกว่าว่าเจ้าของเฮ็ดกว่าคนอื่น นี้ความคิดของคนพาล เพราะนั้นเวลาคนพาลคิดเช่นนี้การกระทำของเขาก็เป็นไปเพื่อไม่สงเคราะห์เพื่อนสหายญาติสนิทมิตรสหาย แม้กระทำสิ่งไหนก็ตาม จะทำบุญกุศลกับคนอื่น คนพาลก็ย่อมมองคนอื่นก่อน บ่กล้าออกก่อนหมู่ย้านหมู่ ย้านได้ออกหลายกว่าคนอื่น แต่ว่าออกพอแต่แล้วไป บ่อยากเสียบาทหนึ่งสลึงหนึ่งเสียสละแก่หมู่เพื่อนฝูงแก่สังคมบ่เสียคนพาลนั่นแหละคนพาลถ้าเขาทำบุญเขาก็มีความปรารถนาอยากกินบุญนั้นดิบๆคือคนพาลแต่เฮ็ดปั๊บขึ้นก็สาธุเมให้ร่ำให้รวยถือหวยถือเลขรวย คนพาลเขาไม่ย่อมไม่เชื่อว่าผลกรรมมี ชาติหน้ามี สวรรค์พรหมโลกนิพพานมี เขาไม่เชื่อในสิ่งเหล่านั้น เพราะฉะนั้นคนพาลจึงไม่รู้จักขนขวายเพื่อจะสร้างคุณงามความดี สะสมบารมีแก่ตนเอง ถ้าเขาทำมาค้าขายไม่ขึ้น มีเหตุการณ์บางอย่างในชีวิตเกิดขึ้น คนพาลก็จะโทษบุคคลอื่น คนพาลจะไม่โทษตนเอง ไม่โทษการกระทำของตนเอง คนพาลสิไปว่ามันเป็นนำผู้นั้นผู้นี้ เป็นนำอีพ่ออีแม่ปู่ย่าตายาย เป็นนำหาคนลงจนได้ นั่นคนพาล นี่คือคนพาลพระพุทธเจ้าว่า เพราะฉะนั้นคนพาลเมื่อละจากโลกนี้ไป เขาจะเป็นคนที่ยากจน เพราะเขาไม่เชื่อว่าโลกนอกจากมนุษย์สาโลก เทวโลก พรหมโลก นิพพานไม่มี ตายไปแล้วบ่ได้เกิด ตายไปแล้วสิเกิดบ่ คนพาลย่อมคิดเช่นนั้น เมื่อเป็นเช่นนั้นคนพาลเขาย่อมได้อัตภาพ เพราะเขาไม่ขวนขวายในการให้ทาน ไม่รู้จักให้เสียสละแบ่งปันคนอื่น คนพาลเมื่อได้อัตภาพก็จะไปได้อัตภาพในอบายภูมิส่วนมาก ถ้าเกิดไปก็เป็นเปรต เปรตแปลว่าหิว บ่มีสิอยู่สิกิน บ่มีเฮือนซาน บ่มีเสื้อผ้าหน้าแพรสิใส่ เปรต หรือมิฉะนั้นคนพาลก็จะมาเกิดได้อัตภาพเป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นหมาก็หมาขี้เหี้ยน เกายกๆแงกๆ อยู่ไสก็บ่ดีบ่สบาย เพราะหยัง คนพาลชอบติฉินนินทาให้ร้ายป้ายสีคนอื่น คนอื่นทำในสิ่งที่ดี คนพาลกลับมองเป็นสิ่งที่หาเอาหน้าเอาตา คนพาลเมื่อเห็นคนอื่นทำได้ดี ถูกคนอื่นยกย่องสรรเสริญ คนพาลจะเกิดความอิจฉาริษยา ก็จะพูดกลับหน้ากลับหลังกัน เฮ้ย ดีตายมันยังน้อ จังซี่ จังซั่นจังซี่ ใส่ร้ายป้ายสีคนอื่น เพราะความอิจฉาริษยาของคนพาล ชอบกระแนะกระแหนงคนอื่น ชอบติฉินนินทาให้ร้ายป้ายสีคนอื่น ให้ร้ายป้ายสีสมณะชีพราหมณ์ ไม่ชอบขวนขวายในการทำคุณงานคุณประโยชน์แก่สังคม เพราะเขาชอบเอาตนเอง งานการของตนเอง ถ้าเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็เป็นหมาจังซี่ ก็เป็นหมาขี้เหี้ยน บาดเขาคันเกายอกๆแงกๆ บ่ได้อยู่ได้นอน เพราะว่ามันชอบไปเว้าพื้นนินทาขวัญคนอื่น ก็เกายอกๆแงกๆ อยู่บ่เป็นสุข เป็นหมาจรจัดไร้ที่อาศัย ไร้เจ้าของ เกิดขึ้นมาเขาก็เอาไปวีถิ่ม นั่นเกิดจากเพราะว่าคนพาลเป็นคนที่ไม่ชอบให้ เมื่อเห็นคนอื่นให้ก็ชอบจะพูด อย่างเช่นเห็นคนมาวัดมาวาเฒ่าๆ ผู้เฒ่ามา อุ้ย ไปหยังน้อ เอาไปหยังครูบา ครูบาสิเฮ็ดหยัง กินข้าวนอนเว็นซื่อๆ บ่ได้เฮ็ดประโยชน์อิหยัง บ่ว่าสิเอาเงินไปให้ครูบาใช้เด้ล่ะ บ่ได้ว่าสิเอาของสิ่งของ เอาไปให้คนกินปานนั้นเด้ ให้ลูกให้เมียกินสิบ่ดีบ่ ให้ครอบครัวกินสิบ่ดีบ่ คนพาลคิดเช่นนี้ เมื่อคิดเช่นนั้น คนพาลจึงต้องได้รับอัตภาพเช่นนั้น <coughs> นี่เพิ่นว่า แล้วคนพาลนั้นการที่จะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ยาก พระพุทธเจ้าเปรียบว่าคนพาลนั้นการที่ละจากโลกนี้ไปแล้ว เขาจะไปเสวยวิบากกรรมของเขา แต่คนพาลนั้นจะได้อัตภาพเป็นมนุษย์ยาก อุปมาเหมือนเต่าตาบอดที่อยู่ในทะเล ภิกษุทั้งหลาย อุปมาเหมือนมีบ่วงบ่วงหนึ่งที่ลอยอยู่กลางทะเล และมีเต่าตาบอดตัวหนึ่ง 100 ปีเต่าตาบอดนั้นจะ โผล่หัวขึ้นมาหันใจทีหนึ่ง 100 ปีขึ้นมาหันใจทีหนึ่ง เพิ่นว่า จนบ่วงนั้นลอยไปท่ามกลางทะเล เต่านั่นก็ลอยไปเรื่อยๆ จนบ่วงนั่นไปสมเหมาะจบกับเต่านั่น ลอยมาแล้วก็เอาหัวซุบเข้าบ่วง อุปมาความเนิ่นนานของคนพาลที่จะได้อัตภาพมาเกิดเป็นมนุษย์อีกนั้น เหมือนกับเต่าที่อยู่ในท่ามกลางทะเล ยามใดละ 100 ปีพ้นหัวทีหนึ่ง เที่ยสิบ่วงสิลอยไปถืกสมเหมาะ เอาหัวซุบเข้า มันนับบ่ได้ พระพุทธเจ้าว่า จักปี จักเดือน จักชาติ นับบ่ได้ นี่คือคนพาล แต่บัณฑิตชนขวนขวายเพื่อจะทำประโยชน์ส่วนรวม มองเห็นประโยชน์ตนและก็ส่วนรวม รู้จักเสียสละ เหตุการณ์เหตุงานหน้าที่เสียสละ ถามว่ายากบ่แม่ใหญ่ เฮ็ดงาน เฮ็ดยาก ยากก็มาได้ บ่ได้เกี่ยวกับว่าเป็นมียศมีฐา มีบรรดาศักดิ์ตำแหน่ง มาได้เพราะใจเสียสละมา ถามว่าลาวมีงัวบ่ มี มีลูกมีหลานบ่ มี แต่ที่มาได้เพิ่นเสียสละ ถามว่าเพิ่นร่ำรวยแต่บ่ มันคือแบ่งสรรปันทาน มันคือทำบุญอยู่บ่ได้ขาด มันคือแบ่งไปจังหอกจังหันทุกมื้อ ใส่บาตรทุกวัน เพิ่นก็บ่ได้เป็นมหาเศรษฐีร่ำรวยปานนั้น แต่ว่าบัณฑิตชนคิดว่าเราเองมีคนบุญน้อย บัณฑิตนั้นย่อมคิดว่า สมณชีพราหมณ์นั้นท่านไม่มีเหย้ามีเรือนมาอยู่อาศัย เรานี้มีเหย้ามีเรือน มีบ้านมีช่องห้องหอ มีคนหาพอซอยได้ สมณชีพราหมณ์นั้นเป็นผู้ไม่มีเหย้ามีเรือน เราควรสงเคราะห์ท่าน เอ็นดูท่าน สิโตนเพิ่น โอ้ย เพิ่นมาอยู่วัดบ้านเฮา มาอยู่นำเฮาน้อ สิโตนเพิ่น บ่มีพ่อมีแม่พี่น้อง เฮาบ่เบิ่ง ไผสิเบิ่งเพิ่น ฝนตกฟ้าฮ้อง เพิ่นสิได้กินบ่น้อ ยาคูยาซา ครูบาอาจารย์ดูแลเฝ้าวัดวาอารามให้ ย้านครูบาอาจารย์ลำบาก ย้านนั้นคนพาลคิดมองเห็นประโยชน์ส่วนเวลาทำบุญกุศลศีลทาน ออกเงินออกคำ คนพาลก็จะนิ่งดูดายไม่ได้ สมควรเพื่อจะกระทำสิ่งไหนที่ทำแล้วเป็นประโยชน์แก่ตนในเองและก็ส่วนรวม บัณฑิตนั้นย่อมทำ บัณฑิตนี่สิคิดจั่งซี้ ผู้เป็นบัณฑิตคิดเช่นนี้จึงทำอยู่จั่งซี้ แตกต่างกับคนพาลดังที่กล่าวมา บัณฑิตคิดเพื่อจะทำเพื่อส่วนรวม คิดเพื่อจะทำเพื่อประโยชน์เพื่อแก่ตนเองและก็ส่วนรวม จึงเสียสละแม้กระทั่งกายวาจาใจ เสียสละแม้กระทั่งจตุปัจจัย ทรัพย์สินเงินทองข้าวของ เสียสละเวลาเพื่อกระทำสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ตนเองและก็ส่วนรวม เพราะเหตุว่าบัณฑิตกลัวยากจนจึงขวนขวายในการให้ทาน คิดว่าตนเองไม่ได้สะสมคุณงามความดีมามาก บุญเฮาคือสิหน่อย บัณฑิตนั้นจึงพยายามที่ขวนขวายให้ทานโดยไม่ขาดสาย มีหน่อยให้หน่อย มีตามอัตภาพ ก็บ่แม่นมหาเศรษฐี บ่แม่นรวย บ่แม่นคิดว่าทำนี่สิ่งนี้ไป ผู้ข้าถืกหวยรวยเบอร์นี้เด้อ คันบ่ถืกก็ใจเสีย เหมือนกับคนพาลจะเป็นเช่นนั้น แต่บัณฑิตบ่ได้ใจเสีย เอ้า บ่ถืกก็สิถืก การเล่นการสิ่งเหล่านี้มันเป็นของเล่น ฟังแต่ชื่อว่าเล่น วาสนาเพิ่นมีบุญเพิ่นหลายน้อ เพิ่นจึงถืก บัณฑิตคิดได้เช่นนั้นจึงไม่มีความทุกข์ เพราะฉะนั้นบัณฑิตจึงมองประโยชน์ส่วนรวม บัณฑิตจึงขวนขวายในการจะทำเพื่อส่วนรวมเป็นใหญ่ และก็เสียสละทั้งกำลังทรัพย์ภายในภายนอก ฉะนั้นบัณฑิตเมื่อตายไปแล้ว พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะเหตุที่เขาเชื่อกรรมว่าการกระทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ทำบุญไปสวรรค์ ทำบาปไปนรก เชื่อว่าสวรรค์มี พรหมโลกมี นิพพานมี บัณฑิตจึงขวนขวายในการให้ทานสะสมบุญญาบารมี เมื่อตายไปแล้วเขาจึงบันเทิงในโลกอันเป็นโลกทิพย์เรียกว่าโลกสวรรค์ เทวโลกบ้าง พรหมโลกบ้าง หรือบุญญาบารมีสะสมได้นานก็เข้าสู่นิพพาน ตามสมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกล่าว ฉะนั้นบัณฑิตนั้นย่อมบันเทิงในโลกสวรรค์ เมื่อเขาได้อัตภาพกลับมาเกิด เขาก็จะไม่ไปเกิดไปสู่อบายภูมิ เขาจะมาเกิดในมนุษย์สาโลก บัณฑิตนั้นก็ย่อมจะเกิดในตระกูลดี แม้นจะเกิดในตระกูลที่ไม่ดี แต่เขาก็จะพัฒนาตนเองเป็นคนดี และก็เป็นคนที่นับหน้าถือตา อาจจะไม่มียศถาบรรดาศักดิ์เป็นเจ้านายคน แต่เขาก็จะมีคนเคารพและนับถือบูชาสักการะ เพราะบัณฑิตนั้นเป็นผู้เสียสละ รู้จักถ้อยคำพูดจาสมควรไม่สมควร ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายควรจะเอาเยี่ยงอย่างบัณฑิต หรือจะเอาเยี่ยงอย่างของคนพาล ดังที่พระพุทธเจ้าทรงกล่าวไว้ ฉะนั้นที่กล่าวให้พูดให้ฟังในวันนี้ก็เพื่ออยากให้พวกเราทั้งหลาย น้อมนำไปคิดพิจารณา ว่าบัณฑิตคิดเช่นนั้นทำเช่นนั้น เมื่อตายไปแล้วเขาก็จะไม่ลำบาก ถึงยังไม่เห็นจริงตามความเป็นจริงชัดเจนด้วยตนเอง แต่ผู้รู้ท่านกล่าวไว้ บัณฑิตนั้นย่อมพิจารณาหาเหตุผลว่าการกระทำในปัจจุบันส่งผลในอนาคต เช่นในปัจจุบันนี้ก็เหตุที่ว่าอดีตแต่ก่อนเราทำไว้ดีแล้ว จึงส่งมาถึงปัจจุบัน บัณฑิตคิดได้เช่นนั้น จึงรู้จักถ้อยคำนักปราชญ์บัณฑิต รู้จักเสียสละตนเอง รู้จักสะสมคุณงามความดีใส่ตนเอง ไม่เกิดมาเสียเปล่าประโยชน์ แล้วก็จะไปแบบที่ไม่มีอะไรติดตัวไป ทรัพย์สมบัติศฤงคารบ้านช่องห้องหอ สามีภรรยาลูกบุตรธิดา ถึงจะมีอยู่ในโลกมนุษย์มากมาย แต่ถ้าไม่ทำทรัพย์นั้นให้เป็นที่พึ่งแก่ตนเอง ทรัพย์นั้นก็ย่อมไม่ให้ได้ผลแก่พวก คนพาล พระพุทธเจ้าทรงกล่าวเช่นนั้น แต่ทรัพย์นั้นจะมีประโยชน์แก่บัณฑิต สะสมบารมีตนเอง แล้วก็บันเทิงในโลกสวรรค์ ถ้ากรรมมาเกิดดี เขาก็จะเป็นคนที่ไม่ขัดสน เมื่อต้องการทรัพย์สินศฤงคารบ้านช่องห้องหอที่อยู่อาศัย หรือ เสื้อผ้า บัณฑิตนั้นย่อมสะสมรู้จักการให้ทาน ให้ทานผ้า ก็บ่อึดผ้างามๆใส่คือเพิ่น สร้างวิหารลานเจดีย์เสียสละ สร้างกุฏิ สร้างศาลาการเปรียญให้แก่พระเจ้าพระสงฆ์ ให้แก่บุคคลที่ไปบำเพ็ญบุญกุศลบารมี ในวัดวาอาราม ให้พระเจ้าพระสงฆ์ได้พักพาอาศัย เพราะฉะนั้นจึงเกิดไปในโลกสวรรค์ก็มีวิมานอยู่ เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะมีคฤหาสน์หลังสดสวยงดงามเป็นลานเป็นโกฏิ เพราะว่าเขาเคยทำไว้ดีแล้ว ถ้าจะมองเห็นบ่ว่าพวกดาราหลายๆ ที่เขารวยปัจจุบันนี่เสียสละเงิน 40 ล้าน 50 ล้านสร้างศาลาให้วัดนั่น สร้างทาง สร้างหยัง นี่เขามองเห็นบาดนี้ เห็นอยู่บ่ว่าบางคน ดาราบางคนเกิดมาแล้วก็ไปแต่งงานได้คฤหาสน์ เป็นลูกเจ้าสัว เป็นเมียเจ้าสัว คฤหาสน์ 50 ล้าน 100 ล้าน 1,000 ล้าน นี่เบิ่งคนปัจจุบันมันเฮ็ดบ่คือกัน เขากล้าเสียสละเงินเป็น 100 ล้าน เป็น 10 ล้าน 20 ล้าน สร้างกฐินผ้าป่า สร้างกุฏิวิหาร ลานปฏิบัติธรรม แต่ว่าคือเฮานี่ สิเสียสละออกมาย่างมาเบิ่งซื่อๆก็เทิงยากบางคน เฮ็ดหยังแล้ว ย้านตั้งแต่มันเบิด บ่มี บ่มี ที่สุดแล้วก็คือบ่มี เพราะว่าเฮามันบ่มีใจ บ่มีใจสิเฮ็ด นั่นพระพุทธเจ้าเอิ้นว่าคิดแบบนั้น คิดแบบคนพาล บ่สะสมทรัพย์สมบัติให้เจ้าของมีให้เป็นประโยชน์ มีแต่ว่าบ่มี บ่ฮู้จักแบ่งสรรปันส่วน แบ่งกิน แบ่งทาน แบ่งเสีย แบ่งสละ ฉะนั้นที่กล่าวมาก็อยากให้ญาติโยมทั้งหลายเข้าใจว่าพาลและบัณฑิตมีความคิดแตกต่างกัน พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าบัณฑิตเขากลัวยากจน กลัวขัดสน เขาจึงแบ่งสรรปันส่วน รู้จักเสียสละให้ทานแก่คนอื่น แต่ คนพาลนั้น เพราะกลัวยากจนเขาจึงไม่รู้จักให้ทาน เพราะย้านว่ามันเบิด ว่าแต่เจ้าของบ่มี เป็นการดูถูกตนเอง ไม่เชื่อว่ากรรมมี ชาติหน้ามี สวรรค์มี นรกมี ตายแล้วก็แล้วตั๊ว ไผสิฮู้จัก ตายแล้วสิได้เกิดบ่ เพราะว่า เพราะฉะนั้นเขาจึงได้รับอัตภาพนั้นลำบาก ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย ผู้ที่เกิดขึ้นมาได้ยินได้ฟังพระธรรมคำสอนพระเจ้า ก็จงน้อมนำไปพิจารณา อย่าเป็นคนที่ปฏิเสธความรู้ความสามารถตนเอง อย่าหลงโลกเกินไป รู้จักการเสียสละ รู้จักการสะสมบารมี ทุกอย่างมันบ่แม่นบังเอิญ ก่อนเฮาสิเรียนมาเป็นครู ก่อนสิมาเรียนเป็นเจ้าเป็นนาย เป็นแพทย์เป็นหมอ ก็เพราะว่าเฮาตั้งใจเรียนมาดี นี่คือว่ากรรมในอดีตที่เฮาเฮ็ดมาปัจจุบันส่งให้ นี่คือกัน ก่อนเฮาสิเกิดมาได้อัตภาพที่ร่ำรวยเป็นเศรษฐี เป็นคนงามคือเขา เขาได้สะสมคุณงามความดีมาดีแล้ว เขาจึงเป็นเช่นนั้น ฉะนั้นจึงฝากไว้เป็นข้อคิดพิจารณาว่า เฮาสิเฮ็ดเหมือนคนพาล หรือสิทำการเหมือนกับบัณฑิตเฮ็ด ให้นำไปพิจารณาและน้อมนำไปพฤติปฏิบัติแก่ตนเอง เพื่อจะเกิดประโยชน์แก่ตนเอง และก็เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวม สืบไปในภายภาคหน้า ธรรมกถา ธรรมปกิณกะในวันนี้ เพื่อน้อมนำความคิดของคนพาลและบัณฑิตมากล่าว ตามคำสั่งสอนของสมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อให้เราทั้งหลายได้น้อมไปพิจารณานำไปสู่การปฏิบัติ ก็สมควรแก่เวลา ขอท่านทั้งหลายจงนำไปพิจารณานำไปปฏิบัติ ตามยถากรรมของตนของตนเทอญ